ส่งงานนะครับผมมันนี้ HINO ร้อยเก้าห้า ก็ เดินแป๊บใหม่ยกลำนะเป็นเลทตั้งลำนะครับก็ชุดคออ่อนสปริงสามนิ้วนะครับ นี่เป็นชุดน้ำแปนนะครับถอดแยกได้นะครับเวลาจะซ่อมจะ service ครับ หม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับสูตรรถธรรมดาหกสูบนะครับ ตำแหน่งที่ลั่นที่สุดคือตำแหน่งนี้นะฮะ แล้วก็ ข้างหลังเป็นชุดน้ำแปนนะครับเดินเป็นเลทสี่นิ้วหมดเลยนะครับ เป็นหาง S สี่นิ้วนะครับ สามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับเติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับ หูยึดแน่นหนาถาวรทุกจุดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับหางสั้นจะเป็นยังไงครับ พอไปวัดไปวาครับ